เปรียบเสมือนบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม นาแก is a very culture and nature. Please come together. 大家好，我是来自缅甸，来这个地方，谢谢大家ขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการ speech รอบแรกนะคะของผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งค่ะ น้องบุ๊กนั่นเองนะคะ
ครับ และครับ
สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองนะครับกีตาร์จตุพรพีระแสนครับ ก็สำหรับของดีเมืองนาแกนะครับกีตาร์ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีมากมายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุศรีคูณหรือว่าที่แห่งนี้นะครับ ก็คือเสาหลักเมืองอำเภอนาแกนะครับ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หรือว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ หรือรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็คือของดีของขึ้นชื่อของอำเภอนาแกเช่นกันครับ แต่ถ้าจะให้ต้าเลือกหนึ่งอย่างนะครับ ต้าขอเลือกเป็นของดีที่ชื่อว่าผ้าทอโบราณไทยกะเลิงครับ เพราะว่าผ้าทอโบราณไทยกะเลิงนั้น เป็นผ้าทอที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายนะครับ ทางชาติพันธุ์ และก็ยังเป็น พระปณิธานนะครับของสมขององค์พระพันปีหลวงนั่นเองนะครับ ที่ท่านนะครับทรงที่จะผลักดันนะครับ แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาแกทุกท่านนะครับ ให้มีกินมีใช้ได้อย่างพอเพียงนั่นเองครับ และนี่แหละครับต้าคิดว่าผ้าทอโบราณไทยกะเลิงนะครับ ถ้าทุกท่านช่วยกันรักษาและต่อยอดนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวของท่านเองได้ครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะและนี่คือคำจำกัด ความสู่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ หมายเลขสามนะครับ ทีรอซูชัยวัฒน์เด้งชวนครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธาครับ นาแกของเรานะครับเป็นจุดหลอมรวมธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวครับ เรามีพระธาตุศรีคุณที่ค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ชาวบ้านนิยมไปกราบไหว้เพื่อขอพรเป็น สิริมงคลให้แก่ชีวิตครับ และเราก็มีผ้าทอลายโบราณนั่นเองครับ ที่บอกเล่าเรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชนครับ และสุดท้ายครับขาดไม่ได้เลยครับ จุดส่วนรวมจิตใจของชาวบ้านครับ นั่นก็คือศาลหลักเมืองนาแกของเรานั่น นั่นเองครับผม ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวนาแกของเรากันเยอะๆครับ เพราะสิ่งเราสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความหมายของหัวใจของเรานะครับ เพราะนาแกของเราเป็นอำเภอที่สวยงามจริงๆครับ เปรียบดังอัญมณีแห่งลุ่มน้ำโขงครับ Please come and visit here ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วสามหมายเลขครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ จูเนียร์ณัฐพลพุทธรัตน์ อายุ ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่ ค่ำคืนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติและภาคภูมิใจมากครับ ที่ได้มาเข้าร่วมประกวดในเวทีเทพบุตรนาแกนะครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย อำเภอนาแกของเรานะครับ มีความงดงามทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นและสินค้าโอท็อปนะครับ ส่วนของดีในวันนี้ที่ผมจะยกมาก็คือสินค้าโอท็อปของชุมชนนาแกนะครับ นั่นก็คือผ้ามัดหมี่ย้อมคราม แคบหมูกระจก หรือมหกรรมเครื่องจักสานแล้วก็ในสินค้าโอท็อปที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนสินค้าโอท็อปของชาวอำเภอนาแก และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน และช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอนาแกครับ ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสี่
สวัสดีครับ ผมผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าน้องบอลนายทวีทรัพย์หลีเป็นลูกหลานพระธาตุพนมมาจากอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ อำเภอนาแกกับอำเภอธาตุพนมเป็นพี่น้องกันมาอย่างช้านาน ผมดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้มาสัมผัสกับอำเภอนาแกที่มีองค์พระธาตุศรีคุณคู่บ้านคู่เมือง มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และอำเภอนาแกยังมีแหล่งทอผ้าที่สวยงาม ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน ผมดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาอำเภอนาแกในครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมมาในฐานะผู้เข้าประกวดเทพบุตร เพื่อที่จะมาสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมให้อยู่สืบไป และผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะนำเสนอ ถ้านึกถึงอำเภอนาแก ผมขอนำเสนอ ผ้าทอพื้นถิ่นบ้านหนองสังนะครับ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาผมเคยได้ไปเรียนรู้และสัมผัสกับกลุ่มทอผ้าบ้านหนองสัง ซึ่งมีอัตลักษณ์การทอผ้าการย้อมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งถ้าผู้คนมองมาก็จะสามารถรู้ได้เลยว่านี่เป็นผ้าที่มาจากบ้านหนองสัง ผมอยากจะสนับสนุนและประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะยกระดับผ้าทอให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อที่จะเป็นไอ้ที่ผลักดันให้กับชุมชนให้มีรายได้ และผ้าทอของบ้านหนองสังนี่แหละครับ ที่จะเป็นนำชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอนาแกทุกท่าน และในวันนี้ตื่นเต้นครับก็ไม่มีอะไรมาก ดีใจมากครับที่ได้มาอำเภอนาแก แล้วก็ขอบคุณที่มีงานที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับ ที่มาสร้างสีสันให้กับอำเภอนาแกของเราได้ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดนะครับ มาตา มาตาลีและดากรเวศนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มานองนัวกันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับผม ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอนาแกนะครับ ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจมากๆครับผม เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ความงามนะครับ และก็วิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับที่อบอุ่นนั่นเองครับผม และที่นี่ถ้าพูดถึงของดีนะครับผมที่นี่มีของดีมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าทอนะครับผมจากผ้าหนองสังครับผมแล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมศาลหลักเมืองอำเภอนาแกครับที่เปรียบเสมือนเสาหลักที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจพ่อแม่พี่น้องของอำเภอนาแกนั่นเองครับและยังมีวัดพระธาตุศรีคูณนะครับผมที่ตั้งอยู่บนยอดนะครับยอดเขาภูพานที่สูงกว่า สี่ร้อย เมตรนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับไปท่องเที่ยวนะครับผมกันเยอะๆนะครับผมและอยากเชิญชวนมาเที่ยวงานในวันนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีงานนะครับมีของกินของใช้มากมายครับผม ก็วันนี้รู้สึกประทับใจมากๆครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษกว่าที่สุดเลยที่ทำให้นาแกเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือที่นี่ครับมีผู้คนที่มีคุณภาพครับผมที่รอคอยนะครับผมรับต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้เนี่ยได้มาเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็คณะกรรมการนะครับรู้สึกดีใจมากๆครับผมก็ ไม่อยากขออะไรมากครับวันนี้ขอเป็นเขยของอำเภอนาแกได้ไหมครับผม อ่าขอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ดูอยู่วันนี้นะครับผมช่วยกันนะครับซื้อดอกไม้กับนี่ครับผู้ประกวดทุกคนนะครับเพราะว่าเงินที่ได้จากการซื้อดอกไม้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นกำลังใจให้พ่อแม่เออเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับผมยังจะนำไปบริจาคด้วยนะครับผมได้บุญแล้วก็ได้ให้กำลังใจอีกด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากหนุ่มใต้หน้ามนต์คนน่ารักคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาแกทุกท่านนะครับ ผมเวียสราวุธตาทวัน อายุ สามสิบ ปีครับ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้า ปัจจุบันนะครับกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทครับ สาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ผมมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงามครับ วันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มา เยือนที่เมืองนาแกวันนี้นะครับ ก็ ทุกคนครับ ตอกธรรมดาธรรมดาครับ น้ำปลาร้าขนมไทยครับ งานทอมือนะครับ งานหัตถศิลป์ต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับล้วนเกิดจากภูมิปัญญาของชาวนาแกครับผม ผมอยาก นำผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่พวกเราควร สนับสนุนครับเป็นสินค้า จำหน่ายภายในประเทศนะครับ แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะครับ แล้วก็ยังตรงตามกับ วิสัยทัศน์นะครับของเทศบาลตำบลนาแกนั่นก็คือร่วมคิดร่วมทำนำนาแกก้าวหน้าสู่พัฒนาการที่ยั่งยืนครับ เอ่ยครับ ไอครับท่านคณะกรรมการครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์และการแรงใจให้บ่าวหนามนคนอุบลผู้นี้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผู้เข้าร่วมการประกวดหมายเลข สิบ ครับนโมอชิตพลคำอุลมครับสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจาก Faculty of Science Chemistry อุบลราชธานี University ครับ แล้วก็กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม เมืองที่ถูกขนานนามว่าประชาชนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกถึง สอง ปีซ้อน จากการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยชื่อดัง คือมหาวิทยาลัยมหิดล นั่นก็คืออำเภอนาแก จังหวัดนครพนมของเราครับ จากการวางแผนยุทธศาสตร์ของการผลักดันเศรษฐกิจของคนในชุมชน รวมไปถึงผู้มีอำนาจ และภาครัฐและภาคเอกชนต่างร่วมแรงร่วมใจกัน นั่นก็คือการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของพี่น้องชาวอำเภอนาแก เมืองต้องมนที่ทุกคนต้องมา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่สำคัญ นั่นก็คือศาลหลักเมืองของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาแก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน นั่นนี่คือสิ่งที่สำคัญครับ แล้วก็สถานที่ที่สองครับที่ผมอยากจะขอเชิญชวน นั่นก็คือวัดพระธาตุศรีคูณ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเช่นกัน แต่ว่าที่นี่นะครับผมวัดพระธาตุศรีคูณยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารด้วยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราทุกคนนะครับควรที่จะอนุรักษ์รักษาแล้วก็สืบทอดกันเอาไว้ และที่สำคัญครับผมอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับไปเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำสีคูณ ซึ่งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของใครหลาย ๆ คนครับ ผมกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มีการจัดงานดีๆ แบบนี้ มีคำกล่าวของพระมหาตมะคานธีท่านได้กล่าวไว้ว่า The nation of the culture reside in the heart and the soul of a people. So that the beautiful culture remain with this Nagae, and we would like to continue the legend of Thepabut Nagae twenty twenty-five in Nagae District, นครพนม Province. 大家好，欢迎来到以斯通的火车节，火车节现一项主持人，很长心到选头，希望大家红元宝市众顺通，谢谢大家，ขอขอบพระคุณมากครับ
โอเค very good, thank you.